เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะในช่อง MuMonster นะครับสำหรับวันนี้นะเราจะมาเล่น Iron Man นะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะฮะเรามากับคุณ SpiritM นะครับ กับคุณ Slum นะในตำแหน่งของ carry และตำแหน่งของป่านะทุกคน อ่าทุกคนอาจจะแปลกใจหน่อยนะ ปกติผมจะชอบเล่นโซโล่ใช่ไหม แต่ว่าก็มีเพื่อนเล่นมันก็ดีกว่าใช่ไหมล่ะทุกคน <laughs> บางทีมันก็เหงานะเว้ย <laughs> เข้าในตานี้นะ เราจะเล่น Iron Man ยืนชนกับ อ่า มันชื่อว่าอะไรนะ มิสเตอริโอนะ นี่เรา ไอ คิว สองร้อยจริงป่าวะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดินมาแบบนี้เรารู้นะ เรารู้นะว่านายจะทำอะไรเรา เอ้ยทำไมต้องยืนขู่เราเอ้ย เราก็อยากเคลียร์ creep เหมือนกันนะเว้ย เอ้ย เออ อย่างน้อยเราก็ยังได้ creep อยู่นะ เดี๋ยวเรามาเติมเพื่อนก่อน ไหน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 เลนล่างเป็นยังไง เลนล่างเป็นยังไง ไหวหรือเปล่า baby ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า baby เออ ไม่โดนอะไรเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะ อ่า เอ้ยเอ้ยอย่าเครื่องนี้ล่ะ เอ้ย มันมา มันมา ถอยก่อนเพื่อน เพื่อน ถอย ถอยก่อน มันจะก้าวร้าวเกินไปแล้วนะ เออ ก้าวร้าวเกินไปแล้ว อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราขอ ขอ skill หนึ่ง เคลียร์ creep แล้วเราก็ ถอนทัพ เอา เอ้ย เอาทำ chain ซีซีอย่างสวย โอ้โห น่าเสียดายนะ เออ เลนบนเรานี่โหดจังเลย ใครเนี่ยเล่นเลนบนเนี่ยทำไมโหดขนาดนี้ อ่า เราต้องไปซ้อนเพื่อน เราต้องไปซ้อนเพื่อนที่เลนบนหน่อยละ เราจะปล่อยให้เพื่อนตายไม่ได้นะเนี่ย อ้าว อ้าว ยังไง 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 เดี๋ยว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 เฮ้ย อ้าว อ้าว เอ๊ะ นี่ไง นี่ไง เอ๊ะ เฮ้ย ปล่อยแล้วไป ไอ้เหี้ยเอ้ย กูขอโทษ โอ้ไม่นะทุกคน เฮ้ยศัตรูจะตายศัตรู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 เออ อ้าวไม่รอดหรอก เราบอกเลย วนกลับมาอย่างนี้ วนกลับมาอย่างนี้ เออ เฮ้ย นั่นไงผมว่าแล้ว ผมว่าแล้ว ผมว่า อืม เออ เรากำลัง เรากำลัง เอ้ย นายยิงอะไร เราเห็นนะเว้ย แล้วว่านาย เออ เราคงต้อง นี่ เราคงต้องเล็ง ตัวเดียวที่เรา ตัวเดียว ตัวเดียวที่ต้องการ ตัวเดียว อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว ไปไหน ไปไหน โอ้ย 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 ก็แบบพอมีเพื่อนเล่นเราก็แบบตั้งใจเล่นนิดนึงนะทุกคนนะ ปกติเราก็เล่นโหดอยู่แล้ว พอมีเพื่อนก็จะโหดมากกว่าเดิมนิดนึง อ่า เออ เฮ้ย เอ้ย เออ อืม เอ้ย อืม ฉีดสิจ๊ะ ฉีดสิจ๊ะ อ่า เรียบร้อยไปอีกหนึ่งศพ ไหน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 เราเห็นนะว่าเพื่อนเราดักอยู่ เพื่อนเราดักอยู่เอ้ยเราโดน เอ้ยรอดรอดรอดอยู่เอ้ยยังมันยังตาย ต้องการฆ่าเราขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้โหถือว่าเขาอาฆาต เราชอบอะช็อตนี้ เอ้ยส stun ต่อนี่คือการ chain ซี ซี นายรู้จักปะอ่าอ่าเล็งเล็งกูอีกแล้ว เออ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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย <coughs> เสียงเริ่มแหบแล้ว ตะโกนมากไปหน่อยนะมามาเดี๋ยวเรารอ chain ซี ซี ต่อจากเพื่อนนะพอเพื่อนเราเกี่ยวปุ๊บเราก็ stun ต่ออีกครั้งหนึ่งเออเออทำไมมันไม่ stun มาเมื่อกี้ เฮ้ยอย่ากูอีกแล้วไหมเนี่ยเอ้ยอย่าลากนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาทำอะไรอ่ะ เอาอีกกดผิด หวังว่าคงไม่มีใครเห็นนะ เออ เออ ประเด็นอยู่ที่เลนล่างว่ะทุกคน อ่า ไปไหน ไปไหน ถ้าเราไม่ให้ไปนายก็ห้ามไปนะ อ่าตอนนี้ศัตรูเหลือแค่สามตัวนะ มีโอกาสที่เราจะได้ Surtur ค่อนข้างมากเลยเนี่ย มาช่วยเพื่อนเอา Surtur ก่อนแล้วกันนะ อ่ะเรียบร้อย Surtur เป็นของฝั่งเรานะเออ เออ เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย เราขอผลักทีนึงแล้วก็ปรี๊ดไม่โดนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอใช้ skill หนึ่งเอ้ย ก็ยังไม่โดนอยู่ดีนะ หมา นี่เข้าไปแบบโซนในวงในเลยนะ อ่ะมาสิเออ เรียบร้อยเออมา ตายซะตายซะเนี่ยเนี่ยยืน ulti เฉยๆเลยเนี่ยเออ ไหนไหน stun ไปทีหนึ่งนะเมื่อกี้แล้วเราก็ตีป้อมนะเออมามามากันไว้กันเราไว้ กันไว้เราฆ่ามันได้เอ้ยเรียบร้อยเออ โอ้โหเสียงแหบเลย อ่า
I am pleased to see you. Do you need help?
เอ็ม วี พี เป็นของคุณ SpiritM นะทุกคนก็สำหรับตานี้นะเราทำสกอร์อยู่ที่ แปดสองเจ็ด นะครับสกอร์รวมอยู่ที่ สิบสามจุดแปด นะฮะสำหรับไอเทมที่เราออกจะเป็นประมาณนี้นะ อ่าแล้วก็สำหรับ damage ที่เราทำอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอเคครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เพื่อนด้วยนะครับอ่า